ทบทวนจากชั่วโมงที่แล้วนะคะลูก รูปนี้เป็นรูปของใครคะ
พระพุทธ
พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเกิดที่ประเทศ
อินเดี
อินเดีย แต่งงานตอนอายุกี่ปีคะ
16 ปี
16 ปี แล้วพ่อของพระพุทธเจ้าชื่ออะไรคะ
สุโธทนะ
เยี่ยมมาก พระเจ้าสุโธทนะ เป็นราชบิดาก็คือเป็นพ่อ เจ้าสุโธทนะ ก็คือพ่อ แม่ล่ะคะแม่ชื่ออะไร พระนาง
สิริมหามายา
พระนางสิริมหามายา
โอ้โหผู้เขียนเร็วมากเลย
ต้องรวดเร็ว
รวดเร็ว
16 ปีท่านจึงมีเมียแล้วมเหสีหรือเมียของพระพุทธเจ้าชื่อนางอะไรคะ
พิมพา
ชื่อนางพิมพา นางพิมพาเป็นเมียหรือมเหสีพุทธประวัติก็คือประวัติของพระพุทธเจ้ามาทบทวนงานที่คุณครูให้เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะท่องให้ฟังซิท่องให้ฟังซิอีกครั้งหนึ่งนะคะเสียงดังฟังชัดพร้อมนะคะ 3 4 พระพุทธเจ้าชื่อสิทธัตถะสุโธทนะเป็นราชบิดา พระนางสิริมหามายาเป็นราชมารดาของพระพุทธองค์
พระพุทธองค์
เกิดวันเพ็ญ
เดือนหกเกิดมาในโลกประเทศอินเดีย16 ปีท่านจึงมีเมีย16 ปีท่านจึงมีเมียรูปร่างงามเหลือชื่อนางพิมพาโอ้ยนางโอ้ยนางพิมพา
อีกรอบหนึ่งค่ะ 1 2 3
พระพุทธเจ้า
ชื่อสิทธัตถะสุโธทนะเป็นราชบิดา พระนางสิริมหามายาเป็นราชมารดาของพระพุทธองค์
พระพุทธ
องค์เกิดวันเพ็ญเดือนหกเกิดมาในโลกประเทศอินเดีย16 ปีท่านจึงมีเมีย16 ปี ท่านจึงมีเมียรูปร่างงามเหลือ
ชื่อนางพิมพา
โอ้ยนางโอ้ยนางพิมพาสุดยอดมาก คุณครูมีอะไรมาให้ดูอีกแทนแทนแทน มีให้ดูอีกแล้ว นี่คือต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ สรุปพุทธประวัติ เด็กๆเห็นชัดเจนไหม ชัดเจนไหมคะ หัวข้อนี้อ่านตามครูสรุป
สรุป
พุทธประวัติ
พุทธประวัติ
พร้อมกัน 1 2 3 พระพุทธศาสนากำเนิดที่ประเทศ
อินเดีย
ศาสดาของพระพุทธศาสนาคือ
พระพุทธเจ้า
มีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิท
ธัตถะ
เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะกับพระนางสิริมหามายาแห่งกรุง อ่านออกไหม
ไม่ออก
ไม่ออกอ่านออกเสียงตามครูกรุงกบิลพัส
กรุงกบิลพัส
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 เนี่ยเนื้อหาที่เราอ่านกี่บรรทัดคะ1 2 3 4 5 6ถ้าคุณครูตั้งคำถาม คุณครูตั้งคำถามว่า ศาสนาพุทธถือกำเนิดที่ประเทศอะไร
อินเดีย
เยี่ยมมากศาสดาของศาสนาพุทธคือใคร
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าอะไร
เจ้าชายสิทธัตถะ
พ่อของเจ้าชายสิทธัตถะชื่อว่าอะไร
สุโธทนะ
ต้องมีว่าพระเจ้าคือพระเจ้าสุโธทนะแล้วแม่ พระราชมารดาของ พระนางสิริมหามายาแล้วเมืองที่พระพุทธเจ้าอยู่ ชื่อว่าเมืองอะไร
กรุงบิลพัส
กรุงกบิลพัสออกเสียงกอไก่ด้วยกบิลพัสกบิลพัสกบิลพัสออกเสียงตามครูชัดเจนกบิลพัส
กบิลพัส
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 ตรงนี้ดูสิลูกมีแค่5-6 บรรทัดแต่ครูตั้งคำถามได้เยอะเลย ก็คือเขาเรียก วิธีที่ครูใช้นี่เขาเรียกว่าวิธีการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ การอ่าน จับ ใจความสำคัญ ใช้หลักอะไรลูก เราใช้ได้กับเนื้อหาทุกวิชานะคะลูก เขาเรียกว่าใช้หลักของ 5 W 1 H นี่คืออะไร 5W ก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็นการใช้คำถามใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร เมื่อไหร่ แล้วเป็นยังไง เป็นยังไงคือให้ข้อคิดอะไรบ้าง เขาเรียกว่า how to มันเป็นยังไง 5W ก็คืออะไร what what where when why นะคะ ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ ใคร เขาพูดถึงใครเนี่ย ถึงพระพุทธเจ้า ทำอะไรก็คือมีประวัติยังไงนะคะ สามารถยืดหยุ่นการใช้คำถามให้เข้ากับเนื้อหาที่เราเรียนนะคะอ่ะทีนี้ทุกคนหยิบสมุดขึ้นมา เขียนวันที่ให้เรียบร้อย แล้วหนูบันทึกแค่นี้ลูกนะคะ ตรงนี้มันตัวหนังสือใหญ่อาจจะดูเหมือนเยอะแต่มีรูปภาพมากั้นแต่ถ้าเราจดจริงๆก็ครูคิดว่าประมาณ3บรรทัดเท่านั้นนะคะลงมือเลยค่ะ